เลี้ยงเพื่อหยังจ้ะ เฮาวางทับๆกันบ่ได้บ่ นี่เด้อเคล็ดลับพี่น้องจ้ะ ไอ้นี่ที่เห็นมันแตกออกมานี่คือมันสมบูรณ์ สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ามื้อนี้จังสีกะแซ่บอยู่ที่ฟาร์มตั๊กแตนอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพามาเบิงวิธีการเก็บไข่จ้าพี่น้องแล้วก็เอาไข่ใส่กล่องไว้เพาะแบบใดจ้ามาเบิ่งนำกันเลยจ้า พี่น้อง อันนี้คือไข่ตั๊กแตนจ้าที่ไข่ไว้อยู่ในทรายเฮาเอาทรายใส่กล่องไปให้ให้ตั๊กแตนไข่ใส่จ้าเททรายออกก่อนอันดับแรก การเก็บไข่ของเรา ค่อยเคาะออกเด้อจ้ะ เป็นหน่อเป็นหน่ออยู่บัดนี้เป็นตาสะออนขนาดเลย มันก็สามารถแทงลงไปได้เนาะ
ก้นมันแหลมเด้
พู้นน่ะ <laughs> เป็นตาสะออนอีหลี ตะกร้าที่มีรูที่สามารถสิร่อนขี้ทรายออกได้เด้อจ้ะ เบิ่งมันไข่ซ้อนกันก็ได้เนาะ
อืม
เอาแบบง่ายๆเลย
ร่อนเบาๆเด้
ร่อนเบาๆ
สั่นไข่มันสิแตกคันเราเฮ็ดแรง
สวยงามมากแล้วแล้วจ้ะพี่น้อง
อืม
ไข่ยาวดีขนาดเลย ร่อนทรายเสร็จแล้วได้ประมาณนี้จ้า มีแต่ไข่งามๆ สวยมากเลย ตั๊กแตนคอกประมาณนี้เด้อจ้า ที่เราเห็นไข่อยู่หั้นจ้า เก็บไข่เสร็จแล้ว
เอามาเด็ดเอาฟองน้ำออก
เอาฟองน้ำออกก่อนเด้อจ้า
มันไปสั่งให้ลูกค้าโอ้เด็ดฮอดไข่มันออก
<laughs>
ฟองน้ำออก
ร่อนเอาไข่แล้วแล้วเราก็มาเด็ดเอาฟองน้ำออกแบบนี้จ้ะ จ้ะ ตัวนั้นคือฟองน้ำจ้ะ ส่วนที่เหลืออยู่มือคือไข่ตั๊กแตนจ้ะ ก่อนที่สิส่งให้ลูกค้าต้องเอาฟองน้ำออกก่อนจ้า เราเก็บไข่ออกใหม่ๆนี่สามารถเอาไข่ไปไปไว้เพาะต่อได้เลยแม่นบ่จ๊ะ
แม่น
ก็คือบ่ต้องรอให้มันแห้งแม่นบ่จ้ะ คือร่อนออกจาก
แม่น ร่อนร่อนออกเราร่อนเอาทรายออกแล้วเราก็มาเอาฟองน้ำออกแล้วเราก็ เอาไข่ เตรียมฟักเลย
บ่ต้องรอให้มันแห้งบ่ต้องรอหยังแม่นบ่จ้ะ สามารถเอาไข่เตรียมไว้เพาะเตรียมให้ฟักได้เลย
แม่น
จ้ะ ขุยบักพร้าวเราก็ต้องล้างก่อนเด้อจ้ะ เดี๋ยวมันมีสารตกค้างจ้ะ สิบ่ได้เป็นอันตรายต่อเวลาที่ตั๊กแตนฟักออกมาเป็นโตจ้ะ
ปั้นน้ำออก
ปั้นน้ำออกนำเด้อจ้ะพี่น้อง ให้แบบ
แข็ง
ชุ่มชุ่มมีความชุ่มในเยื่อบักพร้าวจ้า ขุยบักพร้าวล้างแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า
อืม คือนั่นเราล้างแล้วมาใส่กล่อง
การที่เราสิเอาไข่ลงกล่องเด้อจ้าพี่น้อง รองด้วยขุยบักพร้าวแม่นบ่
ขุยบักพร้าว แม่นหรืออั่น ถ้ามีอั่น ดินก็เอาดินก็ได้ดินทรายทรายละเอียด อยากเอาทรายแบบนี้ก็ได้
เอาทรายแบบนี้ก็ได้จ้าพี่น้อง
หรือจะเอาขุยบักพร้าวแบบนี้ก็ได้คันบ่มีขุยบักคันบ่มีขุยบักพร้าวเราก็เอาทราย
แต่ว่ามื้อนี้ใช้เป็นขุยบักพร้าวจ้า กดแน่นๆบ่จ้า
แม่นเราต้องกดแน่นๆคันซั้นตั๊กแตนมันสิมุดลงไป
โอ้ ตั๊กแตนสิบ่ขึ้นออกมาทางเทิง
แม่น เราต้องกดให้มันแน่น
นี่เด้อเคล็ดลับพี่น้องจ้า ต้องกดขุยบักพร้าวให้แน่นๆ หรือว่าใส่ทรายใส่ขี้ดินเราก็ต้อง
กดแน่นๆ
กดให้แน่นๆจ้ะ อย่าให้ตั๊กแตนมุดลงไปได้จ้ะ เฮ็ดให้แน่นที่สุดเลยจ้ะ ขั้นตอนนี้สำคัญจ้ะ แน่นๆแบบนี้เลยเด้อจ้า อันนี้แบบนี้คือได้แล้วจ้ะนี่แน่นแล้วจ้ะ ทำการสั่งไข่จ้าพี่น้อง
ไข่หนึ่งร้อยกรัม
ไข่หนึ่งร้อยกรัม ใส่กล่องขนาดนี้เด้อจ้า ไข่ขีดหนึ่งจ้า ต่อไปก็จะเลี้ยงไข่จ้า เลี้ยงเพื่อหยังจ้า เฮาวางทับๆกันบ่ได้บ่
บ่ได้เพราะว่า ถ้าเราวางทับกันมันจะอั่นเฮ็ดให้ไข่ตั๊กแตนมันนั่นฟักโตบ่ดี
โอ้ต้องเลี้ยง
ก็บ่บ่แนะนำให้ซ้อน ให้เรียง
ให้เลี้ยง
แม่น
บ่ให้ทับกันจ้ะ
แนะนำบ่ให้เรียงไข่ซ้อนกัน เพราะว่าเวลามันโดนน้ำมันก็จะบวมบวมมันก็จะเกิดแบบไข่มันบวมขึ้นซี้นะ
โอ้
ก่อนมันจะแตกขึ้น
คือว่าการแตกตัวของไข่มันสิ สิน้อยลงถ้าเราเอาทับกัน สิบ่ได้ บ่ได้ดีถึงที่สุดแม่นบ่จ้ะ สิบ่ได้ผลดีที่สุด
แม่น แม่น
บ่คือเราเรียงย้ายออก
เพราะว่าถ้าสมมุติเราวางซ้อนจั่งซี้ ถ้าสมมุติว่าเราวางซ้อนจั่งซี้แม่นบ่ ถ้าตัวลุ่มมันแตกก่อนมันก็จะมุดขึ้นมายาก
โอ้
ก็เลยต้องเรียงแบบนี้
คันมุดขึ้นมาบ่ได้ตั๊กแตนน้อยก็สิตายเดะเนาะ
แม่น
อัตราการรอดนำจ้าพี่น้อง การเลี้ยงไข่
แต่ว่าซายเฮ็ดจั่งซี้มาก็เวลามันฟักแล้วนะ ถ้าเฮ็ดส่งลูกค้าจั่งซี้ ลูกค้าอยู่ใกล้แถวบ้านเราจั่งซี้ก็สิไปเบิ่งนำเพิ่น แล้วเราก็จะรู้ว่าตัวมันออกมาแบบเต็มร้อยบ่จั่งซี้นะ
จ้า
เราก็จะไป อั่น ขวดขวดตรงหน้าดินมันออกแล้วก็จะเทกล่องมาเบิ่งซี้
จ้า คือว่าเฮ็ดแบบนี้ได้ผลดี
แม่น
จ้า เคยเฮ็ดมาแล้ว เลยได้มาแนะนำจ้าพี่น้อง ไข่เรียบร้อยแล้ว ต่อไปเราสิเอาขุยบักพร้าว
ข้าวกบหน้า ก่อนสิปกหน้าด้วยขุยบักพร้าวเราต้องเอาน้ำพรมซะก่อน พรมให้มันชุ่มชื้น ฉีดไป
ฉีดให้ทั่วแม่นบ่จ้า
แม่น
ถึงสิมีความชื้นอยู่แล้วก็ต้องฉีดแม่นบ่จ้า
แม่น เราต้องฉีด อืม เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เอาขุยบักพร้าว
ขุยบักพร้าว
ปกหน้า
โปก หน้าอีกเทื่อหนึ่งจ้า
ความหนาประมาณเซนหนึ่งอย่าให้เกินสองเซน
เพราะหยังจ้า
ตั๊กแตนมันสิ อั่น ขึ้นมาได้ยาก
โอ้
ถ้าเราเฮ็ด อั่น ถ้าเรากบหนาหลาย
ขุยบักพร้าวที่เอากบหน้าให้หนาประมาณหนึ่งถึงสองเซนบ่เกินสองเซนเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าหยังวะติจ้า เจ้าของฟาร์มบอกว่า เพื่อตั๊กแตนสิมุดขึ้นมายากจ้าพี่น้อง ถ้ามันหนาจนเกินไป เวลาที่ตั๊กแตนฟักเป็นโตออกมาแล้ว
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วขั้นตอนนี้แล้วละจ้าพี่น้อง
มานี่
เจ้าของฟาร์มบอกว่าถ้าฝนตกแบบนี้ การฟักไข่สิอยู่ระยะสิบสองวัน
สองมือขึ้นไป
ขึ้นขึ้นไปพี่น้อง ขั้นต่ำสิบสองมื้อ แต่ว่าถ้าฮ้อนเจ็ดถึงสิบ
แม่น
สองวันบ่ต้องปิดฝา
เอาเข้าแบบนี้ก็ได้ แล้วก็เอาฝากล่องโฟมมาปิดแบบนี้ก็ได้
ก็อย่าให้มดเข้าบ่
แม่น แล้วก็เราเอาไปตั้งไว้ตรงที่ว่ามันปลอดจากมด
คือเอาใส่กล่องไว้แบบนี้จ้าบ่ต้องปิดฝา
แบบนี้ก็ได้
เอาไปไว้ในที่หม้องที่บ่มีมดเด้อจ้าพี่น้อง คันมีมด
หมดเขาไปโจไข่
สิเข้าไปกินไข่ตั๊กแตนจ้ะ มีหลายกล่องจ้าพี่น้อง ผู้ใดสนใจ ติดต่อสอบถามได้เด้อจ้า เดี๋ยวสิถิ่มเบอร์โทรไว้ให้จ้า ติดต่อกับเจ้าของฟาร์มโดยตรงจ้า อันนี้คือเจ้าของฟาร์มเฮ็ดไว้เด้อจ้า เตรียมส่งลูกค้าจ้า